ใครจะเชื่อว่าเสียงเห่าที่ทุกคนรำคาญ คือเสียงเตือนจากมัจจุราช เจ้าขาว สุนัขไทยพันทางผู้นิ่งเงียบจากวัดท้ายหมู่บ้าน จู่ๆก็เปลี่ยนไป มันเริ่มเห่าใส่เตียงคุณยายทุกคืนตอนตีสามจนลูกหลานพากันขนลุก คิดว่ามันเห็นผีหรือเป็นลางร้าย ถึงขั้นเกือบจะไล่มันกลับไปอยู่วัดเหมือนเดิม แต่แววตาที่สั่นระริกของเจ้าขาวกลับเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่มีใครเข้าใจ จนกระทั่งคืนที่พายุกระหน่ำ เสียงเห่าของเจ้าขาว แปรเปลี่ยนเป็นเสียงร้องโหยหวนผิดปกติ มันกระโดดขึ้นบนเตียง แล้วตะกุยร่างคุณยายที่หมดสติไปแล้วอย่างบ้าคลั่ง ลูกชายรีบตื่นมาดู แล้วพบว่าลมหายใจของคุณยายขาดช่วงไป จึงรีบทำ ซี พี อาร์ และส่งโรงพยาบาลทันที หมอบอกว่าถ้าช้ากว่านี้เพียงแค่นาทีเดียว มัจจุราชคงพรากท่านไปตลอดกาล ความจริงที่น่าทึ่งคือ สัญชาตญาณพิเศษของเจ้าขาวไม่ได้เห็นสิ่งลี้ลับ แต่มันได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นผิดจังหวะของคุณยายมาโดยตลอด ทุกครั้งที่มันเห่า คือการพยายามบอกว่า หัวใจดวงนี้กำลังจะหยุดเต้น จากหมาวัดที่คนเคยมองข้าม วันนี้เจ้าขาวกลายเป็นเทวดาในร่างสุนัขที่นอนเฝ้าอยู่ข้างเตียงคนป่วย คอยเอาหัวซุกมือคุณยายที่ค่อยๆฝืนตัว พร้อมแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและภักดี ที่ช่วยกู้ชีวิตคนสำคัญของบ้านไว้ได้ ราวกับปาฏิหาริย์ที่เงินก็ซื้อไม่ได้จริงๆ